สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับครูอ้อยพาเรียนพารู้ในหน่วยที่สอง วันนี้ครูอ้อยพาเรียนในเรื่องของการกำหนดปัญหาการวิจัย ในหน่วยนี้ถือว่าการกำหนดปัญหาการวิจัยมีความสำคัญมากที่สุดเลยค่ะ เพราะอะไร ก็เพราะว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นของการวิจัย เป็นจุดเริ่มต้นของการกำหนดปัญหา เปรียบเสมือนว่าเราจะต้องตั้งโจทย์หรือตั้งคำถามเพื่อที่จะนำไปสู่การแสวงหาคำตอบตามโจทย์ที่เรากำหนดปัญหาเอาไว้ แต่ก่อนอื่นนั้นนักเรียนทุกคนจะต้องบอกตัวเองว่าฉันเป็นผู้วิจัยนะคะ มาดูความหมายของปัญหาการวิจัยกันค่ะ ความหมายของปัญหาการวิจัยก็หมายถึงประเด็นที่ผู้วิจัยสงสัยต้องการจะรู้ ต้องดำเนินการตามระบบกระบวนการวิจัยเพื่อค้นหาคำตอบที่ถูกต้องความเป็นจริงมากที่สุดและชัดเจนที่สุดด้วยวิธีการต่างๆ ยกตัวอย่างเช่น การสังเกต การสัมภาษณ์ การสอบถาม การทดสอบ หรืออาจจะใช้การสังเกตกับการสัมภาษณ์ การสังเกตกับการสอบถาม หรือสังเกตสอบถามแล้วก็ทดสอบหลากหลายวิธีร่วมกันก็ได้ แหล่งที่มาของปัญหาการวิจัย ส่วนแรกค่ะ ก็คือได้จากการอ่านหนังสือ อ่านจากหนังสือตำราวารสารทางวิชาการต่างๆนะคะ เพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยเป็นผู้ที่มีความรู้ความคิดกว้างขวางยิ่งขึ้น พูดง่ายๆก็คือมันสามารถที่จะทำให้เราเปิดโลกทัศน์กว้างขึ้น และเมื่อเราอ่านแล้วก็จะทำให้ได้ข้อคิดในสิ่งที่เราจะนำไปทำวิจัยได้เช่นกันนะคะ จากการอ่านหนังสือ อีกแหล่งหนึ่งก็คืออ่านงานวิจัยของผู้อื่น ซึ่งเป็นวารสารวิจัยต่างๆ ในนี้ก็จะมีข้อค้นพบที่ผู้วิจัยได้เขียนข้อเสนอแนะเอาไว้ ให้เราก็สามารถที่จะนำข้อเสนอแนะนี้ไปทำวิจัยได้ในสิ่งที่ตรงกับวิจัยหรือว่าหัวข้อที่เรากำหนดเอาไว้ อ่านจากปริญญานิพนธ์หรือวิทยานิพนธ์ก็จะมีข้อเสนอแนะอีกเช่นกัน จะเป็นแนวทางหรือเป็นแนวคิดที่จะทำวิจัยได้ในส่วนที่ตรงกับหัวข้อที่เรากำหนดโจทย์ปัญหาหรือในหัวข้อที่เราจะทำวิจัยนะคะ อีกส่วนหนึ่งก็คือได้มาจากประสบการณ์ ประสบการณ์ก็คือเป็นการกระทำหรือสิ่งที่เราเคยพบเคยเห็นของตัวเราเอง เราก็สามารถนำมาได้เช่นกัน จากข้อเสนอแนะดังที่บอกมาแล้วว่า อ่านวารสารวิชาการต่างๆ หรือวิทยานิพนธ์ ก็จะได้ข้อคิดของผู้รู้หรือผู้ชำนาญการที่เขาได้เสนอแนะเอาไว้ ได้จากการจัดสัมมนา เมื่อมีการจัดสัมมนาก็จะมีการอภิปรายปัญหาต่างๆ ในเรื่องที่ตรงกับผู้วิจัยสนใจ เราก็สามารถที่จะนำส่วนนี้มาดำเนินการในส่วนที่ตรงกับของเรา ต่อไปค่ะ อันนี้ก็สำคัญอีกเช่นกัน เกณฑ์ในการเลือกปัญหาการวิจัยจะมีเกณฑ์ที่กำหนดให้เรา เพื่อจะได้รู้ว่าก่อนที่เราจะเลือกปัญหาการวิจัยนั้น เราจะต้องมีความสนใจ มีความสามารถของผู้วิจัยเองหรือว่าตัวเราเอง เป็นเรื่องที่เราสามารถค้นหาคำตอบได้อย่างแท้จริง เป็นเรื่องที่เรามีความรู้ความสามารถและมีประสบการณ์โดยตรง ด้านคุณค่า ด้านคุณค่าของปัญหาการวิจัย เป็นเรื่องที่มีความสำคัญ มีคุณค่าและเป็นประโยชน์ ข้อมูลของนักเรียนอาจจะเป็นประโยชน์แก่โรงเรียนได้เช่นกัน เป็นเรื่องที่ไม่ซ้ำซ้อนกับงานวิจัยของผู้อื่น อาจจะไม่ซ้ำซ้อน แต่ถ้าลักษณะใกล้เคียงหรือคล้ายกัน เราก็สามารถที่จะทำวิจัยได้นะคะ แต่ที่ทำไม่ได้เลยก็คือไม่ล่วงละเมิดสิทธิส่วนบุคคลของผู้อื่น เป็นเรื่องที่เสริมสร้างความรู้ใหม่ เป็นเรื่องที่ทันต่อเหตุการณ์ และอยู่ในความสนใจของคนทั่วไป อันนี้ก็น่าสนใจนะคะ มีความเป็นไปได้ นั่นหมายความว่าเป็นเรื่องที่ใกล้ตัว เราจะไม่ทำเรื่องที่ใหญ่เกินตัว เพราะเราจะต้องปฏิบัติได้จริง ทั้งในเรื่องของเวลาและเงินทุนการดำเนินการ มีความน่าสนใจ ไม่ควรเป็นเรื่องที่รู้ๆคำตอบอยู่แล้ว ถึงแม้ว่าเราจะไม่ทำการวิจัย เราก็สามารถที่จะเดาคำตอบได้นะคะ มีแหล่งข้อมูลเพียงพอ อันนี้สำคัญมาก ถ้าเราไม่ได้พิจารณาในเรื่องนี้ล่วงหน้าไว้เนี่ย อาจจะทำให้งานวิจัยของเราล่าช้าออกไปได้นะคะ อีกด้านหนึ่งก็คือสภาพที่เอื้อต่อการวิจัย เราจะต้องมีแหล่งอำนวยการสำหรับการศึกษาค้นคว้าให้เราอย่างเพียงพอ เช่นเป็นห้องสมุดหรือแหล่งสืบค้น ถ้าข้อมูลของเราต้องใช้ระบบเทคโนโลยีก็จะต้องมีความพร้อม ถ้าเป็นเรื่องของการทดลองก็จะต้องมีห้องทดลอง ห้องปฏิบัติการต่างๆที่เอื้ออำนวยสำหรับการศึกษาค้นคว้า ต้องมีทรัพยากรเพียงพอในการดำเนินการวิจัย โดยเฉพาะในเรื่องของ การเก็บรวบรวมข้อมูล นักเรียนจะต้องลงพื้นที่ไปเก็บรวบรวมข้อมูลตาม วิจัยที่เรากำหนดเอาไว้ หลังจากนั้นเราก็จะต้องมาวิเคราะห์ข้อมูล ต้องได้รับความร่วมมือจากผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ไม่ว่าทั้งด้านการเงิน กำลังคน วัสดุอุปกรณ์ต่างๆ ตลอดจนเวลาเป็นเรื่องที่เอื้อต่อการวิจัย เพื่อที่จะให้งานเป็นไปตาม ที่เรากำหนด เรามาดูการกำหนดปัญหาการวิจัยกันนะคะ การกำหนดปัญหาการวิจัยจะมีลำดับขั้นตอนดังนี้ ก่อนอื่นเราจะต้องกำหนดขอบข่ายประเด็นปัญหาที่น่าสนใจว่าเราจะทำเกี่ยวกับเรื่องอะไร ยกตัวอย่างเช่น เราจะทำเรื่องผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียน หรืออาจจะเป็นพฤติกรรมของผู้เรียน สภาพแวดล้อม ปัญหาสังคม สภาพความเป็นอยู่ หลังจากนั้นแล้วขั้นต่อไปเราก็จะต้องมาตีกรอบปัญหาการวิจัยเนี่ยให้แคบลง โดยผู้วิจัยจะต้องรู้ว่าเราสนใจเกี่ยวกับเรื่องอะไรจริงๆ แล้วก็นำเสนอในรูปแบบของแผนภาพ เกี่ยวกับเรื่องนั้นๆ คือเขียนเป็นรูปแผนภาพตามลำดับนะคะ โดยมีองค์ประกอบได้แก่ความเป็นมาและความสำคัญ แนวคิดหรือทฤษฎีที่เกี่ยวข้องงานวิจัยที่เกี่ยวข้อง หลังจากนั้นค่ะ ก็มากำหนดประเด็นปัญหาการวิจัย เมื่อผู้วิจัยได้ตัดสินว่าเราคัดเลือกปัญหาเรียบร้อยแล้ว ก็จะต้องศึกษารายละเอียดเกี่ยวกับขั้นตอนต่อไปนะคะ แล้วก็คัดประเด็นปัญหาการวิจัยให้เหลือเฉพาะที่เราต้องการจะทำละ มีความอยากทำมากที่สุด ประเด็นที่ทำนั้นต้องเป็นประเด็นที่หรือเราสนใจ และเป็นเรื่องที่ตรงกับ ความต้องการนำไปใช้ในงานของผู้วิจัยได้ด้วยค่ะ มาดูตัวอย่างค่ะ ปัญหาการวิจัย การจัดการเรียนรู้แบบการใช้เทคโนโลยีเป็นสื่อการเรียนรู้ จะทำให้ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้น กว่าการสอนแบบบรรยายหรือไม่ อันนี้คือโจทย์ปัญหาการวิจัยที่ตั้งขึ้น เพราะฉะนั้นนักเรียนทุกคนก็จะต้องมาฝึก ตั้งคำถามการวิจัยแบบย่อยๆกัน เพื่อที่จะนำไปสู่วัตถุประสงค์หรือการตั้งสมมุติฐานได้โดยไม่ยากเลย เรามาดูกันประเด็นที่หนึ่ง เราตั้งว่าการจัดการเรียนรู้แบบการใช้เทคโนโลยีเป็นสื่อการสอน จะทำให้ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนอยู่ในระดับใด นี่คือประเด็นที่หนึ่ง แตกออกมาเป็นประเด็นที่สอง การจัดการเรียนรู้แบบบรรยาย จะทำให้ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนอยู่ในระดับใด อันนี้เราแตกออกมาเป็นสองประเด็น ประเด็นแรกก็คือผลสัมฤทธิ์ ของการใช้เทคโนโลยี ประเด็นที่สองก็คือผลสัมฤทธิ์ของการสอนแบบบรรยาย ทีนี้มาดูประเด็นที่สาม การจัดการเรียนรู้แบบ การใช้เทคโนโลยีเป็นสื่อการสอน จะทำให้ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์สูงกว่าการสอนแบบบรรยายอย่างไรนะคะ อันนี้ก็คือเป็นเรื่องของการอธิบาย ดูตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ ทีนี้มาดูตัวอย่างที่สองกันค่ะ มาดูตัวอย่างที่สองกันนะคะ โจทย์ปัญหาการวิจัย โครงการเพชรมสท ที่ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนสู่ความเป็นเลิศ ในชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย บรรลุตามวัตถุประสงค์ของโครงการหรือไม่อย่างไร เราใช้คำว่าหรือไม่อย่างไร อันนี้เป็นโจทย์ปัญหาที่จะทำให้เรามาตั้งคำถามวิจัยย่อยๆ สามารถที่จะแตกออกมาเป็นประเด็นแรกคือ โครงการเพชรมสทที่ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนสู่ความเป็นเลิศในชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ผลการดำเนินการด้านต่างๆอยู่ในระดับใด เราตั้งประเด็นว่าด้านต่างๆอยู่ในระดับใดแสดงว่าจะมีหลายๆด้านนะคะ ก็จะมาหาว่าจะอยู่ในระดับใดระดับดีมาก ระดับดี ระดับปานกลางพอใช้ หรือว่าน้อยที่สุดนะคะ ประเด็นนี้ก็ลักษณะเป็นการตั้งแบบ rating scale ห้า ระดับนั่นเองค่ะ แตกออกมาเป็นประเด็นที่สอง ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียนในโครงการเพชรมสทอยู่ในระดับใด อันนี้เราหาผลสัมฤทธิ์ ประเด็นที่สาม อัตราความสำเร็จในการศึกษาต่อของนักเรียนโครงการเพชรมสทเป็นอย่างไร เราก็จะไปหาข้อมูลเกี่ยวกับอัตราความสำเร็จที่เราส่งเสริมพัฒนาผู้เรียนสู่ความเป็นเลิศนั่นเองค่ะ นี่คือตัวอย่างที่สอง ทีนี้หลังจากที่ครูอ้อยยกตัวอย่างมาสองตัวอย่างแล้ว ขั้นตอนต่อไปจะตั้งให้แค่โจทย์ปัญหา แต่นักเรียนทุกคนจะต้องฝึกตั้งคำถามวิจัยย่อยๆด้วยตัวเอง เพราะเวลาสอนครูอ้อยจะใช้ Think Pair Share ก็คือใช้คู่คิด เพราะฉะนั้นสองคนก็จะร่วมด้วยช่วยกันตั้งคำถามวิจัยย่อยๆ เรามาดูข้อสังเกตการตั้งโจทย์ปัญหาการวิจัยกันนะคะ การตั้งโจทย์ปัญหาการวิจัยจะมีอยู่สองระดับ ระดับที่หนึ่งเราเรียกว่าระดับพื้นฐานหรือเบสิก ส่วนใหญ่ก็จะมาจากการสังเกต ซึ่งเราจะใช้ประสาทสัมผัสทั้งห้า ตา มือ จมูก ลิ้น แล้วก็หู ยกตัวอย่างเช่น เมื่อนักเรียนฟังเพลงนี้แล้วมีความรู้สึกอย่างไร หรือว่าภาพนี้มีลักษณะอย่างไร สารเคมีสองบีกเกอร์แตกต่างกันอย่างไร หรือพื้นผิวของวัตถุเป็นอย่างไร อันนี้คือเราจะใช้ลักษณะของการสังเกต นอกจากการสังเกตแล้วก็จะเป็นการตั้งคำถาม เป็นการบ่งชี้หรือระบุคำตอบจากคำถามให้ถูกต้อง ยกตัวอย่างเช่น ประโยคที่ปรากฏบนกระดาน ประโยคใดบ้างที่เป็น past simple tense หรือว่าคำใดต่อไปนี้เป็นคำควบกล้ำไม่แท้ ให้ระบุชื่อสัตว์ที่มีกระดูกสันหลัง หรือประเทศใดที่มีสมาชิก เอเปก อันนี้เป็นการตั้งคำถาม เพื่อที่จะได้คำตอบ ต่อไปมาดูระดับขั้นสูงค่ะ ซึ่งเป็นคำถามที่ให้คิด นั่นหมายความว่าคำตอบของผู้เรียนจะต้องตอบแบบใช้ความคิดซับซ้อน ความคิดซับซ้อนคืออะไร ความคิดซับซ้อนก็คือการอธิบาย ซึ่งเป็นคำถามที่ให้ผู้เรียนตีความหรือขยายความ ยกตัวอย่างเช่น เพราะเหตุใดใบไม้จึงมีสีเขียว ผู้เรียนควรมีบทบาทหน้าที่ในโรงเรียนอย่างไร หรือว่าชาวพุทธที่ดีควรปฏิบัติตนอย่างไร ผู้เรียนจะปฏิบัติตนอย่างไร จึงทำให้ร่างกายแข็งแรง อันนี้เป็นการอธิบายที่ขยายความเป็นเหตุหรือเป็นผลนั่นเองค่ะ การตั้งคำถามให้เปรียบเทียบ เป็นการตั้งคำถามที่ผู้เรียนสามารถจำแนกความเหมือนหรือความต่างของข้อมูลได้ ยกตัวอย่างเช่น พืชใบเลี้ยงคู่ต่างกับจากพืชใบเลี้ยงเดี่ยวอย่างไร หรือว่าจงเปรียบเทียบวิถีชีวิตของคนในภูมิภาคต่างๆของประเทศไทย หรือ ดี เอ็น เอ กับ อาร์ เอ็น เอ แตกต่างกันหรือไม่อย่างไร เหล่านี้ค่ะ ถามให้เปรียบเทียบ เพื่อที่จะจำแนกความเหมือนหรือความต่างของข้อมูลนั่นเองค่ะ อีกส่วนหนึ่งเป็นคำถามให้ผู้เรียนวิเคราะห์ คำว่าวิเคราะห์คืออะไร วิเคราะห์ก็คือการแยกแยะข้อมูลออกมานั่นเอง เป็นการแยกแยะปัญหาหรือจัดหมวดหมู่ วิจารณ์แนวคิดหรือบอกความสัมพันธ์เหตุผลต่างๆ เช่น อะไรเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดภาวะโลกร้อน วัฒนธรรมแบ่งออกเป็นกี่ประเภทอะไรบ้าง หรือว่าสาเหตุใดที่ทำให้นางวันทองต้องถูกประหารชีวิต หรือยาเสพติดของเยาวชนเกิดมาจากสาเหตุใด เป็นคำถามของการวิเคราะห์นะคะ ต่อไปเป็นโจทย์ตัวอย่าง ในวันนี้ครูอ้อยก็จะตั้งโจทย์ปัญหาสองโจทย์ จะตั้งโจทย์ปัญหาให้นักเรียน แล้วนักเรียนจะต้องไปฝึกตั้งคำถามวิจัยย่อยๆเอาเอง โจทย์ปัญหาการวิจัย ว่าผู้เรียนมีศักยภาพแตกต่างกัน ส่งผลให้การรับรู้และการจัดการเรียนรู้ล่าช้าหรือไม่อย่างไร เพราะฉะนั้นสิ่งที่นักเรียนจะต้องฝึกคือตั้งคำถามวิจัยย่อยๆเอาเอง ขีดเส้นเป็นประเลย เพราะฉะนั้นนี่คือแบบฝึกที่นักเรียนจะต้องแตกออกมาเป็นประเด็นประเด็นต่างๆจากโจทย์ปัญหาการวิจัย อีกโจทย์หนึ่งค่ะ ผู้เรียนติดเกมออนไลน์ในโทรศัพท์มือถือ ส่งผลต่อการเรียนหรือไม่อย่างไร เป็นโจทย์ที่ตั้งฝึกก่อนนักเรียนจะเอาโจทย์ปัญหาจริงที่ได้ไปหาจากแหล่งเรียนรู้ต่างๆ มาฝึกตั้งโจทย์เอง ตั้งคำถามย่อยๆเอง ก็จะนำไปสู่ชื่อเรื่องการวิจัยของตัวแปรต้นตัวแปรตาม วัตถุประสงค์ สมมุติฐานอย่างต่อเนื่อง ทั้งหมดนี้ค่ะ จากการที่นักเรียนฝึกก็จะสอดคล้องกัน แล้วก็ง่ายต่อการที่จะเรียนรู้ในเรื่องของตัวแปรและสมมุติฐานค่ะ และกลับมาพบกับครูอ้อยพาเรียนพารู้ใน อี พี ต่อไปจะให้นักเรียนตั้งโจทย์ปัญหาการวิจัย และก็จะสอนในเรื่องตัวแปร แล้วก็ถอดออกมาเป็นตัวแปรต้น ตัวแปรตาม อย่าลืมติดตามให้ได้นะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ